ฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลครับ ฝันนี้ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ เพราะมันคือสัญญาณว่าชีวิตของเรากำลังอยู่ในเกมใหญ่ที่ต้องเล่นกันเป็นทีม ทุกลูกที่ส่ง ทุกการตบ ทุกการเซฟ การขุด การงัดลูกขึ้นมา คือบทบาทของเราในสนามชีวิตจริง ถ้าเราฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลกับเพื่อนสนิท ที่แค่สบตาก็รู้ว่าลูกจะไปทางไหน เหมือนกับหัวใจเชื่อมกัน โดยไม่ต้องพูด มองตาก็รู้ใจ คนคนนั้นคือคนที่กำลังจะมีบทบาทในชีวิตจริงของเรา พลังใจแบบนี้คือเกราะป้องกัน เขาเป็นคนที่จะคอยปกป้องคุณในเวลาที่คุณเจอเรื่องยากๆ ถ้าฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลกับคนในครอบครัว มีเสียงหัวเราะ มีคำเชียร์ มีเสียงปรบมือ มันก็เหมือนกับจิตใจเรากำลังเติมแบตหัวใจให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะครอบครัวคือ safe zone คือพื้นที่อบอุ่นของเรา และถ้าฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลกับคนแปลกหน้า ตอนแรกๆจะเกร็ง จนเราไม่กล้าส่งลูก ไม่กล้าส่งแรงๆ แต่ยิ่งเล่นยิ่งเห็นว่าเขาอาจจะเป็นคนที่จะมาช่วยเติมเต็มชีวิตให้เรา ถ้าฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลกับคู่แข่งเก่าที่เคยแข่งกันมาก่อน แล้วเราอาจจะแพ้หรืออาจชนะยังไงก็ได้ครับ ความรู้สึกมันจะเหมือนหนังภาคต่อ ภาคสอง ภาคสาม ที่เราได้โอกาสพิสูจน์ว่าเราพัฒนามามาก พัฒนาไปอีกมากแค่ไหน หรืออาจจะได้ล้างตา อาจจะได้ชัยชนะที่รอคอยมานาน และถ้าฝันว่าแข่งได้แข่งได้เล่นวอลเลย์บอลและแข่งชนะ มีเสียงเชียร์ดังก้องเหมือนทั้งโลกกำลังปรบมือให้เรา มันคือความภูมิใจให้เราได้ยืนยิ้ม แม้จะมีใครเห็น หรือไม่มีใครเห็นก็ตาม และถ้าฝันว่าได้เล่นวอลเลย์บอล แต่รอบนี้แข่งแล้วแพ้ มันเป็นผสมปนเปกันไประหว่างความเหนื่อยล้ากับความผิดหวัง แต่นั่นคือเชื้อเพลิง ที่จะทำให้เรากลับมาแกร่งมากกว่าเดิม และถ้าฝันว่าได้เล่นวอลเลย์บอลและเป็นการเล่นกลางสายฝน รองเท้าก็ลื่น น้ำก็ซึมเข้ามา แต่เรายังหัวเราะได้กับเพื่อน หัวเราะได้กับเพื่อนร่วมทีม เพราะว่าหัวใจเราอ่ะมันร้อน มันมีพลังกว่าฝนเย็นๆที่ตกลงมา และและถ้าคุณเคยฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลบนชายหาด มีลม มีทะเล มีเสียงคลื่นซัดเข้ามา มันจะเป็นจังหวะของชีวิตที่ผ่อนคลาย และก็ท้าทายในเวลาเดียวกันครับ และถ้าฝันว่าเราอ่ะเป็นตัวสำรอง มันไม่ใช่การถูกกันออก หรือว่าเราไม่ถูกเห็นค่า แต่มันคือช่วงเวลาที่เรากำลังซุ่มเก็บพลัง เพื่อกลับมาพร้อมกับสร้างเซอร์ไพรส์ครับผม และถ้าฝันว่าเล่นๆอยู่ แล้วลูกบอลระเบิด ลูกบอลแตกตู้ม แล้วทุกคนหยุดชะงัก แต่เรายิ้ม และหยิบลูกใหม่ขึ้นมา แล้วพร้อมจะเข้าไปเล่น แปลว่าโดยข้างในเราอะมีพลัง มีความพร้อม มีจิตใจที่พร้อมจะลุกขึ้นมาสู้ใหม่ บางคนก็ฝันว่าส่งเล่นวอลเลย์อยู่แล้วส่งพลาด เพื่อนส่งมาให้เราแล้วมันพลาด เพื่อนเป็นคนพลาดนะครับ แต่คุณไม่หันไปตำหนิ พร้อมกับส่งสายตาและพูดว่าไม่เป็นไร เราพร้อมจะไปต่อ เราไม่ตำหนิคนอื่น แม้ว่าคนอื่นจะทำพลาด ลึกๆแล้วเรารู้ว่าต่อให้คนอื่นพลาด แต่เราก็มีศักยภาพ มี mindset ที่ดีที่พร้อมจะไปต่อ และถ้าฝันว่าเล่นวอลเลย์บอล แล้วเรากระโดดตบตุ้ม แล้วได้แต้ม มันคือความสะใจที่วิ่งไปทั่วทั้งร่างกาย เหมือนเราได้ปลดล็อก achievement ที่รอคอยมานาน และได้ฝันว่าแข่งในร่ม มีแสงไฟ ห้อมล้อม มีสปอตไลท์ส่องลงมา มันให้ความรู้สึกที่ปลอดภัย พร้อมกับเป็นแรงขับเคลื่อน ให้เราพุ่งไปข้างหน้า แต่ถ้าฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลในเวลากลางคืน แต่ไฟสนามตัดระดับลงมืดเลยฮะ หมายความว่าคุณกำลังมีความลับเล็กๆ ที่คุณแอบสร้างอยู่ในเงามืดนั้น บ้างก็ฝันว่าได้เล่นวอลเลย์บอลกับคนดัง หรือนักกีฬาดังๆ หัวใจเราเต้นแรงไม่อยากแพ้ในการแข่ง เพราะว่าลึกๆแล้วอ่ะ เราไม่อยากแพ้ เราอยากชนะ เราอยากมีโมเมนต์ที่ประสบความสำเร็จ เพราะ อยากให้คนดัง อยากให้นักกีฬาดังๆนั้นนะจำชื่อเราได้ เราอยากมีตัวตน เราอยากตัวใหญ่ขึ้น บ้างก็ฝันว่าเล่นวอลเลย์บอลในงานกีฬาสี เหมือนย้อนกลับไปเป็นเด็ก เพราะว่าบางโมเมนต์ในช่วงชีวิตนั้นน่ะ คุณสบายใจ คุณทำอะไรก็ได้ คุณมีอิสระ เราอยากกลับไปในช่วงเวลาที่ความรับผิดชอบของเราอ่ะ น้อยลง บ้างก็ฝันว่าเล่นวอลเลย์บอล <coughs> ขอโทษฮะ แล้วก็เจ็บตัว หัวเข่าถลอกปอกเปิก แขนช้ำ แต่เราก็ยังฝืนยืนขึ้นมาได้ เพราะใจเราบอกว่า มันยังไม่หมดเวลา ฉัน จะไม่ยอมแพ้ บ้างก็ฝันว่า มีบอลพุ่งกำลังจะมาใส่หน้าเรา และมีเพื่อนมาเซฟให้ ความรู้สึกเหมือน มีเกราะ มีคนคอยโปรเทคเราอยู่ตลอดเวลา แต่ในชีวิตจริงเรายังมองไม่เห็น แต่ลึกๆแล้วอะ เรารู้ว่ามีคนคนนั้นอยู่ มีสิ่งสิ่งนั้นอยู่ที่คอยคุ้มครองเราอยู่ บ้างก็ฝันว่าเล่นวอลเลย์บอล แล้วก็หัวเราะกันทั้งทีม ไม่มีใครสนใจแต้มแล้วล่ะว่าแต้มเท่าไหร่ เพราะความสุข มันชนะทุกอย่าง ไปแล้ว ไม่มีใครนับคะแนน มีแต่รอยยิ้ม ที่เป็นรางวัล ฝันนี้กำลังบอกว่า แมตช์ใหญ่ ในชีวิต กำลังจะเริ่ม และเรามีทีมที่พร้อมจะลุยไปกับเราแล้ว ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ฝันว่าเล่นวอลเลย์บอล และถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่กับ ฝันว่า Channel พูดถึงความฝันแบบสบายๆ เหมือนมาเล่าให้เพื่อนฟัง สวัสดีครับ